สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นของวันที่ 2 ถึง 8 ตุลาคม พศ 2565 ทุกท่านอยู่กับอาจารย์น้อม ศิษย์โหรฟันธง สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ดวงของท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นด้วยเรื่องการเงิน ดาวที่เกี่ยวกับการเงินของท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์ ดังนั้นในเรื่องของการเงินยังพอไปได้แม้จะมีเกณฑ์การใช้จ่าย แต่ก็เพื่ออนาคตและความมั่นคงของชีวิต บูชาองค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราช เพื่อเสริมมงคลในเรื่องของการเงิน และเปิดทางให้หาทรัพย์ได้อย่างราบรื่นค่ะ ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้การติดต่อสื่อสารอะไรที่เกี่ยวกับการงาน เน้นช้าแต่ชัวร์ดีลงานด้วยสตินะคะ หารือกันในทีม เพราะสามัคคีคือพลังที่จะส่งให้งานสำเร็จลุล่วงได้อย่างเป็นขั้นตอนค่ะ ทาสุดยอดสีผึ้งรุ่นสยามประทานพร เพื่อเสริมมงคลในเรื่องของการงาน ให้เจรจาติดต่อสื่อสารดีลงานสำเร็จค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ สัปดาห์นี้แม้ไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือมีเวลาให้กันน้อย อาจได้ของกำนันมาแทนใจ เป็นช่วงที่ใช้ระยะห่างเป็นเครื่องพิสูจน์ สำหรับคนโสดเป็นช่วงเปิดตัวเผยใจค่ะ อาจจะเป็นใครที่แอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ ทาสุดยอดสีผึ้งรุ่นสยามประทานพร เพื่อเสริมมงคลในเรื่องของเมตตามหานิยม เมตตามหามงคล ใครเห็นก็รักใครเอ็นดูนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สัปดาห์นี้ระวังของมีคมนะคะ หรือซุ่มซ่ามใจลอยจนทำให้ตัวของเจ้าของเจ็บตัวได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรด้วยสติ ตื่นรู้อยู่ทุกเมื่อนะคะ ก็หวังว่าท่านที่เกิดวันเสาร์จะได้แนวทางและกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์น้อมมาจนถึงท้ายคลิป ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์น้อมศิษย์โหรฟันธงด้วยนะคะ และช่วยกดติดตามกลุ่มของเรา กลุ่ม horasidfuntong เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการที่จะทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ